ดิฉันรู้สึกว่าคำแนะนำเรื่องบ้านของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยน่าฟังเลยอะค่ะฉันว่านะคุณอย่ามาทำให้พนักงานขายเขาเสียเวลาเลยเอาเวลาไปขับวินอาชีพที่น่ายกย่องของคุณดีกว่าถ้าคุณอยากจะนำเสนอขายบ้านให้ฉันเนี่ย ฉันต้องการฟังคนเดียวไม่อยากฟังร่วมกับคนระดับล่างแบบเนี้ย คุณพึ่งวันนี้ชมไม่เข้าโรงงานนะคะยังไงชมรบกวนคุณพึ่งช่วยส่งไฟล์ไปเสนอราคาผ้าที่ชมจะไปโรงงานผลิตเสื้อให้ชมหน่อย
ได้ค่ะ
พอดีว่าเช้านี้ชมว่าจะไปดูบ้านนะคะ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวจะรีบส่งให้เลยนะคะคุณชม
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพึ่ง
ค่ะ
เซลล์ไม่อยู่ เดินไปดูบ้านตัวอย่างเองดีกว่า
ราคาบ้านของเราเนี่ยเริ่มต้นที่หกล้านนะคะ
แล้วถ้าหลังใหญ่ที่สุดอะคะ
ถ้าหลังใหญ่ที่สุดเนี่ยจะเป็นหลังนี้เลยค่ะ หลังนี้ราคาสิบล้านค่ะคุณลูกค้า
อืม น่าสนใจนะเนี่ย
ผนังบ้านของเรานะคะทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ มีความแข็งแรงมากเลยนะคะ
อ
แบบขอืโทษนะครับ
ม
ผมขอฟังด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ทนไฟทนความร้อนแล้วก็เก็บเสียงได้ดีด้วยนะคะ
อืม ครับ
มีห้าห้องนอนสามห้องน้ำแล้วด้านล่างเนี่ยก็สามารถจอดรถได้สามคันเลยนะคะ
โอ๊ยพอก่อนค่ะขอโทษนะคะคุณทราย ดิฉันรู้สึกว่าคำแนะนำเรื่องบ้านของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยน่าฟังเลยอะค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
มันมีอะไรบางอย่างทำให้เสียบรรยากาศในการฟังอะค่ะ ถ้าคุณอยากจะนำเสนอขายบ้านให้ฉันเนี่ย ฉันต้องการฟังคนเดียวไม่อยากฟังร่วมกับคนระดับล่างแบบเนี้ย
เอ่อ เออเหรอคะ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ
ฉันว่านะคุณอย่ามาทำให้พนักงานขายเขาเสียเวลาเลย เอาเวลาไปขับวินอาชีพที่น่ายกย่องของคุณดีกว่า
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงรบกวนคุณรอสักครู่นะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเดินดูหลังอื่นก่อนก็ได้ครับ ถ้าสงสัยอะไรเดี๋ยวผมมาถามคุณ
อ๋อได้เลยค่ะ ยังไงรบกวนเดินดูรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันดูแลลูกค้าท่านนี้เสร็จแล้วจะรีบตามไปค่ะ
ครับ
น่าจะไปซะตั้งนานละ ที่บ้านคงไม่มีกระจกส่องสินะ ว่าสภาพแบบเนี้ยจะมีปัญญาซื้อบ้านราคาสิบล้านได้ สรุปว่าฉันเอาหลังนี้ละค่ะหลังที่ใหญ่ที่สุด
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันพาชมข้างในเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สรุปผมเอาหลังนี้แล้วกัน อยู่คนเดียว หลังเล็กก็พอ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำสัญญากันที่ออฟฟิศเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณลุ
สวัสดีครับคุณชม เชิญนั่งก่อนครับ
ขออนุญาตนะคะ ไม่เจอกันตั้งนานเลย เป็นไงบ้างคะช่วงนี้งานยุ่งไหมคะ
ก็ยุ่งๆนิดหน่อยครับ พอดีผมจะไปเปิดโรงงานที่ต่างประเทศ คงต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศเป็นปี
โหอยู่เป็นปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
กว่าอะไรมันจะเข้าที่เข้าทาง
แล้วถ้าเกิดว่าคุณลุไม่อยู่เนี่ยใครดูแลที่นี่อะคะ
ผมก็คงต้องส่งต่อกิจการให้คนรุ่นใหม่เข้ามาดูแลครับ
อืมดีจังเลยนะคะ มีคนรุ่นใหม่มารับกิจการต่อจากคุณลุด้วย ชมว่าเขาน่าจะเก่งไม่แพ้คุณลุเลยนะคะ
แน่นอนครับ ผมปั้นมาเองกับมือ เราสองคนลำบากสร้างโรงงานมาด้วยกัน
อ๋อเหรอคะ แต่เอ๊ะทำไมชมถึงไม่เคยเจอเขาเลยล่ะคะ
เขาเป็นคนสมถะไม่ชอบออกสื่อครับ เขาอะชอบอยู่เบื้องหลังมากกว่า งานผมเองมันก็ล้นมือ โรงงานที่นี่อะก็ว่าจะยกให้เขามาดูแล ยังไงเรื่องใบเสนอราคา เดี๋ยวผมให้น้องชายผมเข้ามาดูแลนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะ ชมยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะได้รู้จักกับผู้บริหารคนใหม่
นี่ครับน้องชายผม เท่ รู้จักคุณชมไหมสิ เขาจะมาเป็นท่านประธานคนใหม่แทนผมนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ เท่พี่ฝากด้วยนะครับ
ครับ
นี่นะคะใบเสนอราคา
ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะครับ ไม่คิดเลยว่าโลกจะกลมขนาดนี้
ค่ะเออใบเสนอราคาโอเคไหมคะ
อืม ก็โอเคนะครับ
ใช่ค่ะถ้าเทียบกับคุณภาพผ้าของเราแล้วเนี่ยราคานี้ถือว่าโอเคเลยนะคะถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ
ใช่ครับ คุ้มค่ามากเลยครับ ที่เราได้รู้จักกันเมื่อเช้า ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าคนสวยๆอย่างคุณ จะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อคนที่ทำอาชีพต้อยต่ำกว่าคุณ
อ่าแต่เรื่องเมื่อเช้าเนี่ยชมอธิบายได้นะคะคือพอดีเมื่อเช้าชมแบบเครียดๆเรื่องงานประมูลนิดหน่อยอะค่ะก็เลยหงุดหงิดไป
ครับ ผมเข้าใจครับ แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถร่วมงานกับคนที่มีทัศนคติที่ไม่ดีแบบคุณได้ ถึงตอนนี้ผมจะมีฐานะที่ดีขึ้นแล้ว แต่ผมก็ไม่เคยดูถูกอาชีพใคร เพราะผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะเอาชนะความจนให้ได้
เออแล้วเสื้อวินเมื่อเช้า
อ๋อ ที่ผมใส่ไปเนี่ยนะ เพราะผมภูมิใจในอาชีพที่ผมเคยทำ จนทำให้ผมกับพี่ลุสร้างเนื้อสร้างตัวได้ โรงงานผมอ่ะก็เริ่มจากผลิตเสื้อวินเนี่ยแหละครับ ขอโทษนะครับ พอดีผมมีนัดกับซัพพลายเออร์อีกเจ้าหนึ่ง จะมายื่นใบเสนอราคาเหมือนกัน
เออ
เชิญคุณชมครับ
ดูก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เชิญครับ
ทุกอาชีพมีเกียรติและศักดิ์ศรี ถ้าเป็นอาชีพสุจริตก็ทำไปเถอะครับ แค่อย่าดูถูกคนอื่นก็พอ ความพยายามและความอดทนจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะครับ